โอเคครับทุกคน อันนี้คือหมูมันคือขาวแท้ <laughs> ปรับกล้องก่อนแป๊บนึงโอเคครับนี่ก็เป็นมื้อเช้าของผมนะครับมีอกไก่ชิ้นหนึ่งเลยไข่สองฟองที่ต้มแล้วแล้วก็ผักที่ขี้เกียจลวกกาแฟครับผมนี่แค่นี้แหละ โอเคทุกคนวันนี้ผมก็มาอยู่ที่เดิมอีกแล้วกับเสื้อตัวเดิมทุกคนคงสงสัยใช่ไหมว่าเอ่อทำไมผมถึงใส่เสื้อตัวนี้คุณต้องเข้าใจว่าคนอ้วนมันตัวเลือกน้อยเว้ยถ้าซื้ออ่ะมันก็ซื้อได้แต่ถ้าเราลดลงไปเราก็จะใส่เสื้อตัวเดิมได้ทุกคนรอก่อนนะรอวันที่ผมได้ใส่ชุดเก่าที่ใหม่ในคลิปช่องนี้เพราะว่าตลอดที่ทำคลิปมาในช่องอ่ะมันใส่เสื้อตัวนี้อย่างเดียวเลยนั่นแหละมันสะดวกดีก่อนออกมานี่ผมยืดเส้นยืดสายอยู่บ้านเรียบร้อยแล้วมานี่แค่เดินก็พอแล้ววันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะเพราะว่าอาจจะไม่ได้คุยเพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ที่สองแล้วแล้วพรุ่งนี้ก็จะไปชั่งน้ำหนักกันสงสัยไม่ลดแน่เลยหรือว่าลดน้อยมากๆเดี๋ยวเรารอดูแล้วกันนะโอเค จบเริ่ม เริ่มครับ รอบที่หนึ่งครับ รอบที่สองนะครับ รอบที่ สามหรือสี่วะ ที่ผมเงียบไม่ใช่อะไรนะเว้ยลืมลืมว่ากี่รอบแล้วโอเคครับไปกันต่อ โอ้ยคอแห้งคอเริ่มแห้งไม่ใช่คอในปากด้วย ทุกคนมันเริ่มแล้วมันเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวถึงเดี๋ยวถึงแค่นั้นก็ รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ จะครบรอบแล้ว โอเคทุกคนเดี๋ยวผมหาน้ำกินก่อนเดี๋ยวไปซื้อน้ำก่อน
รอแป๊บนึง
น้ำเย็นๆสุดยอด ผมจะถือไปด้วยเลยแล้วกัน รู้สึกโล่ง โอ้ยมืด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 สลับข้างเหมือนเดิมนี่ต้องมุมนี้ถึงจะถือถนัดเมื่อกี้ผมตบหรือยังวะ Let's go เดินต่อเดินต่อ ไปกันต่อครับโอเคทุกคนตอนนี้ก็จะห้าโมงครึ่งแล้วแล้วผมก็ จะ เป็นรอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมกลับไปทำกับข้าวแล้ว วันนี้ก็ต้องไปซื้อของเดี๋ยวก็ต้องไปเสียตังค์อีกเดี๋ยววันนี้ผมไปแวะโลตัสดีกว่าเจอกันทุกคนผมไปซื้อ อกไก่มาแล้วก็ ผักเหมือนเดิมแล้วสิ่งที่เพิ่มเติมก็คือผมได้เห็ดเข็มทองจากโลตัสในราคาป้ายเหลืองมาแล้วก็มีอะไรอีกวะมีไข่โอเคเดี๋ยวผมไปทำกับข้าวก่อนเดี๋ยวไปคิดตรงนั้นด้วยเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูว่าเย็นนี้ผมกินอะไร ทุกคนเมื่อกี้ผมเพิ่งต้มน้ำเสร็จต่อไปผมจะลวกผักแล้วแต่เนี่ยอันนี้คือเนื้อที่ผมจะกินวันนี้คืออกไก่ชิ้นหนึ่งแล้วก็หั่นครึ่งอีกส่วนหนึ่งก็เก็บตู้เย็นอันนี้ก็ต้มมาเอาไว้กินส่วนอันนี้คืออกไก่ที่เลาะหนังออกแล้วทั้งชิ้นเอาไว้ไปกินตอนเช้าผมต้มเผื่อไว้พอตื่นเช้ามาแค่กดน้ำร้อนอุ่นใส่ก็โอเคแล้วอันนี้คือผักที่ผมจะกินเอาเอาวางไว้นี่ก่อนตึงตึงตึงนี่แหละแล้วต่อไปผมก็จะต้มไข่แต่ต้มไข่เป็นสุดท้ายผมจะเอาลวกผักก่อนลวกน้ำนี่แหละน้ำต้มไก่ลงไปเอ๊ะปั๊บปั๊บ โอเคเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จเลยโอเคครับสวัสดีครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เหลือแค่ น้ำจิ้ม ซึ่งผมจะกิน อกไก่ครึ่งชิ้นไข่ต้มฟองหนึ่งแล้วก็เห็ดเข็มทองอีกห่อหนึ่งแล้วก็ผักสี่ห้าใบมั้งอ่าประมาณนั้นแหละจริงๆมันมันเหมือนจะเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือไข่กับตัวนี้แล้วก็ไอ้ตัวนี้ไงโอเคทุกคนมันคงไม่มีอะไรแล้วแหละวันเนี้ย รอยเส้นเลือดรอยเส้นเลือด <laughs> มันเป็นรอยเส้นเลือด โอเค ไปเจอกันในวันถัดไปนะครับเจอกันครับ